สวัสดีค่ะ ทัพทิมจากเดินดีคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ ใน อี พี นี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ตัวพยุงข้อไหล่ค่ะ
อุปกรณ์พยุงข้อไหล่ หรือโบบาทสลิง เป็นอุปกรณ์ช่วยป้องกันข้อไหล่ตกจากแขนอ่อนแรงในคนไข้โรคหลอดเลือดสมอง วิธีการใส่นะคะ ขั้นตอนแรกแกะสายรัดทั้งหมดออกก่อนค่ะ ต่อมาวางอุปกรณ์ทาบบนหัวไหล่ค่ะ ใส่สายรัดที่ต้นแขนก่อนนะคะ รัดสายรัดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นรัดสายรัดรอบอก ปรับสายให้กระชับนะคะ สุดท้ายรัดสายรัดที่ข้อไหล่และปรับให้กระชับก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อุปกรณ์พยุงข้อไหล่ควรใส่ตลอดเวลาขณะที่นั่ง ยืน หรือเดินนะคะ ถอดเมื่อต้องนอนค่ะ วิธีการวัดขนาด วัดความยาวรอบต้นแขนให้หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เรียบร้อยแล้วแจ้งมาทางคลินิกได้เลยค่ะ ตัวพยุงข้อไหล่ไม่สามารถทดแทนกำลังกล้ามเนื้อที่พยุงข้อไหล่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องทำร่วมกันกับการจัดท่าขณะนั่งด้วยค่ะ จัดท่านั่งโดยใช้หมอนมารองที่แขนเพื่อให้ไหล่อยู่ในระดับที่เท่ากัน ไม่ตกห้อยลงมานะคะ และที่สำคัญห้ามกระชากหรือดึงหัวไหล่ผู้ป่วยอย่างรุนแรงนะคะ อย่างเช่นเวลาที่ใส่เสื้อควรใส่แขนข้างที่อ่อนแรงก่อนค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook เดินดีคลินิกกายภาพบำบัดฟื้นฟูโรคหลอดเลือดสมอง หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ